จริงๆ เป็นภาษาจีนแต้จิ๋วแปลว่า true real ค่ะพ้องความหมายกับภาษาไทยค่ะ ก็เลยเอามาตั้งชื่อเป็นชื่อร้าน เราต้องการจะนำเสนอว่าวัตถุดิบที่ใช้ทำไอศครีมอะค่ะ จะเป็นวัตถุดิบจริงทั้งหมด ร้านนี้เปิดมาประมาณ 3 ปีครึ่งแล้วค่ะ ก็คือทำไอศครีมขายที่หน้าร้านคุณแม่ก่อน แล้วก็ทำส่งตามร้านอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอได้ที่ตรงนี้ซึ่งอยู่ใกล้บ้านค่ะ ก็เลยแบบว่าเปิดเป็นร้าน ไอศครีมที่เนี่ยค่อนข้างหวานน้อยดี วัตถุดิบรสชาติเข้มข้นอะไรเงี้ยค่ะ อย่างกะทิอย่างชีสก็จะเป็นแบบรสชัดๆ ร้านเนี้ยมีเมนู special ทุกเดือน จะไม่ได้ซ้ำกัน ลูกค้าก็จะสามารถแบบว่ามากินไอศครีมได้ไม่จำเจอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเป็นไอศครีมที่เป็นรสชาติคาวหรือว่าไอศครีมแปลกๆ เราอยู่ในชุมชนเนี้ยเอาอะไรมาทำได้บ้างในเยาวราช สิ่งไหนรอบๆตัวที่สามารถเอามาทำเป็นไอศครีมได้ บางช่วงก็จะดูว่าเอออันเนี้ยเราชอบลองเอามาทำเป็นไอศครีมดูไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จะมีเมนูที่ดึงวัตถุดิบใน area เยาวราชค่ะ อย่างแบบเกาลัดเราคิดว่าเราควรจะจับคู่กับครัวซองละกันอะไรเงี้ยเพราะว่าลูกค้าก็ชอบตรุษจีนค่ะ เราจะทำไอติมส้มเป็นเหมือนแบบคนจีนเชื่อว่าส้มเป็นผลไม้มงคลอะไรเงี้ยค่ะ การทำไอศครีมอะค่ะ มันก็จะต้องใช้ความละเอียดรอบคอบในการทำตั้งแต่ต้มนมผสมน้ำตาล แล้วก็ปั่น ถ้าปั่นนานเกินไปไอศครีมก็จะแข็ง ถ้าปั่นน้อยไปมันก็จะเหลว มันก็จะดูที่ว่าจังหวะพอดีที่จะตักได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องของความ challenge แล้วค่ะ จังหวะที่เราต้องคิดรสใหม่อะมันก็จะมีความชอบและความไม่ชอบอยู่รวมกัน อย่างเช่น มันจะถึงเดือนแล้วมันยังคิดไม่ออกเลยอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเหมือนความสนุกอะค่ะ เราคนทำเราก็สนุกด้วย ลูกค้าที่รอชิมหรือว่ามาชิม หรือว่าจังหวะมาเจอรสแปลกๆ ได้ชิมอะไรแปลกๆ ก็สนุกในแบบหนึ่ง เมนูไอศครีมของที่ร้านนะคะ โดยปกติจะมีอยู่ 20 รสชาติตามช่องที่เขาจะใส่ จะหมุนเวียนรสชาติกัน ก็จะมีรสชาติ basic ที่มีอยู่แล้วตลอด โอริโอไมโล ช็อกโกแลต กาแฟ ชาเขียว บลูเบอรี่โยเกิร์ต mix berry อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็รสที่หมุนเวียนไปเรื่อยๆ ค่ะ ก็จะเป็นพวกส้ม มะขาม ตัวที่ขายดีที่เป็น signature ของที่ร้านก็คือไอติมชีส จะมีซอสสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ซอสคาราเมลให้ลูกค้าเลือกท็อปปิ้งก็อีกตัวจะเป็นไอติมกะทิของที่ร้านค่ะ เป็นแบบที่นิยมอยู่แล้วค่ะ ตัวนี้เป็นเจด้วย จับคู่กับช็อตเอสเปรสโซ่เป็นอัฟโฟกาโตค่ะ อยากให้ลูกค้ามาลองชิมไอศครีมที่จิงจิง ไอศกรีมบาร์แอนด์คาเฟ่นะคะ นอกจากไอศครีมแล้วก็มีกาแฟ มีแพนเค้ก มีอาหารด้วย ร้านอยู่ในซอยเจริญกรุง 14 นะคะ หรือว่าเข้าทางเยาวราช 8 ก็ได้ค่ะ เปิดเวลา 9 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งหยุดวันอังคารค่ะ